สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาปั้นขนมปังกันดีกว่านะคะ วันนี้ค่ะติ๊กก็ทำขนมปังโฮลวีตนะคะ กิจวัตรประจำ 3-4 วันทำครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งหนึ่งก็ทำลูกละ 300 กรัมนะคะ แบ่งแป้งเท่าๆกันแล้วนะคะ ทุกก้อนเนาะเราก็จะมาขึ้นรูปเป็นทรงกลมค่ะ แผลก่อน จับจีบเข้ามา ตัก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  เชี่ยวชาญมาก ได้แล้วนะคะ 4 ก้อนค่ะ จากนั้นเราก็ต้องพักไว้นะคะ ประมาณสัก 5 นาทีให้แป้งเขาฟูอีกสักหน่อยหนึ่งค่ะ จังหวะที่เรารอนะคะ เราจะต้องใช้ผ้าชื้น นำมาคลุม แบบนี้นะ อ้าวเรามาเปิดผ้านะคะ ประมาณ 5 นาทีผ่านไปค่ะ ทีนี้เราจะมาขึ้นรูปเป็นรูป baguette กันค่ะ ทำอย่างนี้นะ กดน้ำหนักลงไปแล้วเราจะเน้นที่ส่วนปลายค่ะ เห็นไหมเป็นรูป baguette แล้วค่ะ ง่ายมากคลึงไปนะคะ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ลูกหนึ่งนะจ๊ะ กลิ้งอย่างนี้ค่ะ ตอนหัดกลิ้งแป้งใหม่ๆนะคะ จะบอกว่ามันไม่เป็นรูปแบบนี้หรอก มันต้องใช้ทักษะ
จากนั้นเราก็ย้ายแป้งของเรานำไปใส่ในถาดอบนะคะ แต่ว่าติ๊กก็จะใช้กระดาษไขค่ะรองไว้ค่ะ เพื่อการไม่ให้ก้อนขนมปังของเรานะคะ มันติดถาดค่ะ แล้วเราก็จะมาบั้งขนมปังหรือว่าสกอร์ขนมปังกันด้วยการใช้ใบมีดโกนค่ะ ถ้าเราไม่บั้งขนมปังนะคะ เวลาอบอะค่ะ ขนมปังมันก็จะแตกแล้วก็ดูไม่สวยงามนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคลุมผ้าเนาะ ด้วยผ้าชื้นค่ะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็อบได้ค่ะ